ราศีสิงห์ การงาน เรื่องของตำแหน่งคุณเป็นราศีที่จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ คนให้ความช่วยเหลือ หรือบางคนบอกว่าเราทำเองไม่ต้องใครมาช่วย โอกาสในเรื่องของการเดินทางไกล ใครเกิดราศีสิงห์คุณจะได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัด ไปต่างประเทศ หรือในเรื่องของการเรียน การศึกษาต่อ อันนี้ก็ส่งผลดีเช่นเดียวกัน ได้เรียนต่อ ได้หาความรู้ใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะเหมือนแบบเป็นหลักสูตรพิเศษอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา ยังไม่นับเรื่องของชื่อเสียงด้วย โอกาสที่เรียกว่าคนจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น ยอดติดตาม ยอดกดไลค์ ในสื่อออนไลน์ของคุณจะมีคนมาสนใจมากขึ้น หรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะมีการเปลี่ยนแปลง มีความรับผิดชอบที่จะเกิดขึ้น ขออย่างเดียวว่าอย่าท้อ เพราะว่าราศีสิงห์ยังมีอิทธิพลของดวงดาวอื่น อย่างเช่น ดาวเสาร์อะไรเข้ามา คือดวงดาวนี้หมายถึงงานที่หนักขึ้น เหนื่อยมากขึ้น บางคนบอกของเดิมก็ยุ่งอยู่แล้ว แล้วมียุ่งกว่านี้อีก มันยุ่งขึ้นจริง แต่ในเรื่องของความสำเร็จที่ดีนั้น ก็จะมีเข้ามาให้ราศีสิงห์ได้ชื่นใจอย่างแน่นอนรวมไปถึงใครที่อยากจะเปิดร้าน อยากจะทำธุรกิจ อะไรก็ตามในช่วงปี สองห้าหกหก นี้ ก็เป็นโอกาส แต่ย้ำขอให้เป็นช่วงครึ่งปีแรกแล้วกัน ความรัก ก็ถือว่าจริงๆมันก็มีทั้งดีไม่ดีปนกันไป อาจจะฝากเตือนนิดหน่อยสำหรับใครที่ของเดิมความรักไม่ค่อยแข็งแรง ให้ระมัดระวัง จะมีเรื่องจุกจิก มีปัญหาหยุมหยิม แต่มันเกิดขึ้นบ่อยๆ บางทีมันก็สร้างความรำคาญใจให้กับราศีสิงห์ได้ง่ายขึ้น ดังนั้นพูดกันด้วยภาษาดอกไม้ พูดกันเพราะๆ หลีกเลี่ยงการประชดประชันเสียดสีอะไรกัน อันนี้ก็จะช่วยประคับประคองความรัก หรือถ้ามีโอกาสมีเวลาให้ไปทำบุญไหว้พระก็ไปกันเป็นคู่ อย่าไปขอพรคนเดียว ไปด้วยกันเป็นคู่ก็เป็นการแก้เคล็ดให้กับชาวราศีสิงห์ได้ ส่วนในเรื่องอื่นๆนั้น อย่างเช่นในเรื่องของคนที่มีครอบครัวแล้ว จริงๆ จังหวะดวงดาวก็ส่งผลให้ความรักพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง บางคนจะมีลูกก็ได้ บางคนแต่งงานก็ได้ บางคนอาจจะทำเรือนหอใหม่ก็เป็นเรื่องที่ดี การเงิน อย่างที่ย้ำว่าราศีสิงห์เป็นราศีที่การเงินเรียกว่ามีข่าวดีเข้ามา เพราะว่างานคุณก้าวหน้า คือการเงินหารายได้ไม่ค่อยห่วง ปีนี้เรียกว่าเงินมาแบบเป็นกอบเป็นกำ แต่ระวังเวลาคุณใจอ่อน บางทีเพื่อนเยอะ ราศีนี้บริวารก็เยอะ ช่วยเขาหน่อย คือถ้าช่วยแบบไม่ได้หวังได้คืนเนี่ย อันเนี้ยไม่มีปัญหา แต่ถ้าว่าเป็นแนวแบบกู้ยืม ขอยืมหน่อย เดี๋ยวผ่อนทีหลัง เผื่อใจไว้เลยว่าจะไม่ได้คืน เพราะดวงในปีนี้มันมีประเด็นเรื่องของคดีความ การฟ้องร้อง เรื่องของการถูกโกง ได้ด้วยเหมือนกัน สุขภาพ ก็ฝากเตือนสั้นๆ เพราะว่าเป็นราศีที่งานหนัก เดินทางเยอะ อยู่ไม่เป็นที่ โอกาสจะเจ็บป่วยไม่สบาย ก็ต้องดูแลตัวเองให้มากยิ่งขึ้น เลขมงคลเสริมดวงสำหรับเลขมงคลที่จะใช้เสริมดวงให้กับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั้น ก็คือเลขหนึ่ง เลขหนึ่งถือว่าเป็นเลขที่มีพลังมาก โดยเฉพาะราศีสิงห์ เพราะว่าเลขหนึ่งเป็นตัวแทนของความสว่าง การมองเห็น คุณเป็นราศีที่มีโอกาสในเรื่องชื่อเสียง ความสำเร็จ การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งที่ดี แต่ว่าเลขหนึ่งตัวเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอ อาจจะต้องหาเลขอื่นมาประกบ อย่างเช่นเลขสี่ก็เป็นเลขคู่มงคลที่แบบ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ถือว่าเป็นเลขที่ดีเลย สามารถเอาไปใช้ในเบอร์โทรศัพท์มือถือก็ได้ จะช่วยเสริมโชคในเรื่องของการเจรจา การติดต่อเรื่องของชื่อเสียงที่ดี หรืออีกเลขหนึ่งก็คือเลขหนึ่งมาประกบกับเลขเก้า จะเป็นเลขคู่มงคล หนึ่งเก้า หรือว่าเก้าหนึ่งก็ได้ จะเป็นเลขที่เด่นในเรื่องของการเป็นที่รู้จัก ความก้าวหน้า ชื่อเสียง ความโดดเด่นโด่งดังทั้งหลาย ก็จะเป็นเลขคู่มงคลที่ดีสำหรับ ชาวราศีสิงห์ค่ะ